สวัสดีค่ะ ดูตาเก็บชะอม วันนี้ก็ชะอมก็สวยอีกสวยเหมือนเดิมค่ะ ดูยอดชะอม สวยๆเลยค่ะ โรงเรียนเปิดแล้ว รถ วิ่ง ส่งเด็กนักเรียนค่ะ ชะอมสวยมากเลยวันนี้ วันนี้แม่ค้าต้องการเยอะเลย หลายเจ้า แต่ก็แบ่งกันเนาะได้เท่าไหร่ก็แบ่งกัน แล้วแต่ คนละโล2 โลอะไรก็ว่ากันไป ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่กดติดตามให้ตากับยายค่ะ นี่แหละค่ะ ตาเขาก็ตัดไปแต่งไป อันไหนยาวแล้วเขาก็ตัดสองหน ตัดไปแล้วก็ยังไปตัดซ้ำอีกค่ะ ต้องอย่างนี้เนี่ย ถ้าไม่งั้นมันสูงค่ะ เราปลูกถี่เราไม่ให้มันสูง ถ้าให้สูงเราก็ต้องปลูกห่างๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ